วิธีการลดปัญหาพุงป่องสร้าง เอว S ด้วยสองมือของเราเองค่ะ วันนี้นะคะธัญก็จะมาบอกเคล็ดลับวิธีการใช้สองมือของเรานะคะ นวดให้เป็น เอว S แล้วก็สลายพุงได้ด้วยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีกันนะคะ เราก็ต้องมีการที่นวดหน้าท้องก่อน ในขณะที่การนวดเนี่ยก็คือต้องให้ลูกค้าทานข้าวเสร็จก่อนเนาะ ก่อนลูกค้าทานข้าว หรือว่าหลังจากลูกค้าทานข้าวผ่านไปสี่สิบนาทีถึงหนึ่งชั่วโมงนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะต้องมีการนวด นวดไม่พอนะคะ ตบด้วยนะคะ อาจจะแบบว่าอาหารที่ทานมาทะลักได้ ฉะนั้นนะคะ เวลานวดเนี่ยเราก็จะเริ่มต้นในการวอร์มครีมก่อน ซึ่งครีมที่เราใช้จะเป็นครีมสูตรเฉพาะของธัญนีเลย เป็นครีมสูตรเย็นค่ะ ลูกค้าจะไม่รู้สึกแสบ ไม่รู้สึกระคายผิวนะคะ และ therapist เนี่ยก็ไม่แสบมือด้วยเวลาทำนะคะ นี่เราก็จะค่อยๆบิดนะคะ บิดท่านี้ บิดท่านี้จะช่วยทำให้ไขมันเนี่ยมันเริ่มแตกตัวนะคะ คุณสังเกตนะ พอเวลาเราบิดมันก็จะมีรอยย่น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 ขึ้นมา นี่ โอเค แล้วพอหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะค่อยๆเหลาเอวค่ะ ให้เป็น เอว S นะคะ ในขณะการทำ ท่านจะย้ำเสมอเลยว่า therapist ทุกคนเนี่ยจะต้อง save ร่างกายของตัวเองด้วยเนาะก็คือเราจะต้องโยกตัวเพื่อหนึ่งเลยน้ำหนักมือเวลาที่ลงนวดลูกค้าเนี่ยน้ำหนักถึงก็จะนวดแบบเห็นผลลัพธ์ แต่ถ้านวดแล้วน้ำหนักไม่ถึงเนี่ยมันก็ไม่เห็นผลลัพธ์ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนวดแบบนี้นะคะ save ร่างกายของ therapist ด้วยค่ะ เพราะว่า therapist เราเนี่ยเวลาที่เราไม่โยกตัวปุ๊บนะคะ มันจะทำให้เกิดอาการคอบ่าไหล่เกร็งตึงได้นะอ่าหลังจากนั้นก็ทำอีกก็เหลาด้านข้างอีกนะคะเหลาด้านข้าง เหลาด้านข้าง อันนี้มันทำให้สร้าง curve สร้างเอวให้เป็นรอยเว้าเนาะ ให้เป็นรอย S เพียงแค่นี้นะคะ ยังไม่จบค่ะ อ่า โกยเข้ามาแล้วก็บิด เหมือนกับเราค่อยๆโกย โกย ดันโกยขึ้นมาแล้วก็บิด บิด บิด หุ่นเจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บ
หุ่นไม่เจ็บนะคะ หุ่นนั่งอมยิ้มมากเลยค่ะ เดี๋ยวทันนะคะ ก็จะไปนอนเป็นหุ่นบ้างแล้วนะคะ คือช่วงนี้นี่ก็แบบว่าฝึกมาเป็นปีแล้วนะคะ กับคอร์สเรียนนี้ฝึกกันตั้งแต่ก่อนโควิด จนหลังโควิดนะคะ ตอนนี้พร้อมกับหลักสูตรใหม่ หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเราก็จะเริ่มวิธีการตบ ตบนะคะ เราก็จะค่อยๆใช้น้ำหนักมือ เริ่มจากค่อยๆตบก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราปุ๊บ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 เลยทีเดียว ลูกค้าจะช็อกและตกใจได้นะคะ ถ้าสำหรับนะคะสาวๆท่านไหนเนี่ยที่แบบว่าหน้าท้องไม่ได้มีเยอะไขมันไม่ได้มีเยอะเสียงเขาก็จะแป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 ะอย่างนี้นะคะแต่ถ้าไขมันท่านไหนนะคะมีเยอะเสียงมันจะแตกต่างกันนะคะมันจะเป็นปุบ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 นะคะอันนี้จะสังเกตเสียงได้นะคะมวลไขมันหนาแน่นกับมวลไขมันเพลกนะคะเออ โอเค วันนี้นะคะธัญเองก็ไม่ได้ถอนแค่วิธีการนวดยกกระชับปรับรูปหน้าเท่านั้นนะคะเราสามารถใช้สองมือของเราสร้างหุ่นให้สวยได้ด้วยค่ะท่านไหนสนใจเรียนนะคะพิมพ์คำว่าสนใจได้เลยนะคะแล้ววันนี้ธัญเปิดสอนหลักสูตรนะคะที่ทำให้คุณเนี่ยเป็นมืออาชีพในการให้บริการนวดแบบถูกต้องตามกฎหมายได้แล้วนะคะถ้าคุณเรียนครบเจ็ดหลักสูตรถ้าคุณสนใจนะคะพิมพ์คำว่าสนใจได้เลยเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ของเราส่งรายละเอียดให้นะคะแล้วมาพบกันค่ะมาเนรมิตหน้าสวยหุ่นสวยผมสวยได้ด้วยสองมือของเราเองกันนะคะธัญนีสวยงามสง่ามีปัญญาอย่างมืออาชีพ